สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขวันสุขส่วนนะครับ <laughs> เมื่อคืนนี้ไม่บ่ดังเลยพี่น้อง นะครับ มื้อนี้กินนั่นตำบักหุ่งคือเก่านะครับกับทอดเนื้อแดดเดียวมันสิถือกันแน่จังน้อยนะครับพี่น้องมา กับข้าวเหนียวห่อนๆนะพี่น้อง ทอดเนื้อแดดเดียวพี่น้องมากินน้ำกัน ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องแซ่บๆ ตำบักหุ่งใส่บักกวากเลยพี่น้อง ว้าย ผักนี่ก็จานเก่าเลยพี่น้อง กินบ่เบิดเสีย ขอบคุณพี่น้องสุมังสุวรรณเด้อนะครับที่เบิ่งคลิปให้เฮียแหวงแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากช่อง YouTube นำแน่เฮียแหวง Channel เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังหลายดอกนะครับ อืมอืม แซ่บเลยพี่น้อง กินยามใดแซ่บยามนั้นตำบักหุ่งนะครับ เขาก็อ่อนอ่อนพี่น้อง เขาอ่อนแล้วก็แซ่บ อืม อืม แซ่บพี่น้อง พอกินอยู่กินข้าวก็ได้ อืม อืม จับได้พี่น้อง ก็บ่หยาบปานใด พอยำเรียนอยู่ น้ำเลยก็แซ่บคือเก่า นี่ปลาดุกทอดก็มีเลยพี่น้อง แซ่บ ทอดเนื้อเดียวๆแซ่บ อืม ต้องจับต้องม่วง ต้องจับทั้งม่วง บ่ได้กินข้าวเหนียวหรอกมันเป็นจังไดดอกพี่น้อง บ่อยู่ท้องมันจังได บ่แล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับ มักให้กดไลค์ถูกใจกดแชร์พี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องสุหม่องสุบอนนะครับ มื้อกินข้าวยามมื้อยามแลงค่ำค่ำเติบแล้วพี่น้อง คำเติบแล้ว ทุ่มกว่า อืม ตำบักหุ่งนี่มันแซ่บ กินน้ำนี่ก็แซ่บคือเขา จ้ำเอาก็แซ่บดีพี่น้อง อืม อืม ห้างอะไร เหนียวห้างอะไรบ่เหนียวพี่น้อง ครับ พ่อยำ อืม โอ้ หลานน้อยตักน้ำมาให้ครับพี่น้องเก่ง จิบ จิบจับน้ำมาให้ แก้ว แก้วกินนิ่มแล้วเขาบอนเลย อันนั้นบ่สนใจก็ไป นอนอย่างเดียวกินแล้วนอน อ้วน หลานน้อยตักน้ำมาให้กินน้ำเท่านั้น ขอบคุณพี่น้องตรงสุบรรณสวัสดีสุขุทุกคนนะครับคลิปนี้ไว้ซ้ำเนี่ยครับอิ่มแล้วกินน้ำแล้วก็อิ่มนะครับเนาะ